โดนไหมโดนไหม สายวิ่งไหม อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่ ไปไปเลย โอ้ย เข้าป่าเข้าป่า ออกได้ไหมเนาะ กำลังกินข้าวอิ่ม เงียบกริบเลยเงียบกริบเลย อู้ยังแรงยังแรงอยู่ ดูตัวหน่อยดูตัวหน่อยดิ แหมลงซะลึกเลย เข้าป่าเข้าป่า อุ้ยทำไมแน่นจัง หลุดไปแล้วมั้งเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ แต่ไม่รู้จะเข้าเต็มหรือเปล่านะ เพราะข้างล่างมันรกเหลือเกิน ไหนวะยังไม่เห็นตัวเลย เงียบ อุ้ย มาแล้วนี่ไง โดนเขาให้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะเป็นอุ้ยอุ้ยมุดมุด มุดมุด อย่ามุดอย่ามุด มุดไม่ได้มุดไม่ได้ ขึ้นมานี่ก่อน นานๆจะเจอสักที เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดแห้วแล้วครับ ไม่รู้กล้องเปิดหรือเปล่า เอ้าติดซะ ออกไงมานะ ลงก็ลงไม่ได้เอาละสิ งานงอกแล้วทีนี้ สายพี่อีจะบาดมือเขา น่าจะ100ครับ นี่ โดนตรงไหนไม่รู้ เอาละครับสำเร็จแล้วครับผม นี่ ได้มาจนได้ครับผม อย่างแจ่ม โอ้โหลายสวยมากครับ น่าจะมี2โล <coughs> น่าจะมี2โลครับตัวนี้ แต่ดูในกล้องอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ได้อยู่ครับ อัดเข้า100สายเลยครับผมมันขึ้นมาแบบเฉียงๆก็เลยอัดเข้าไปเลย กำลังกินข้าวอิ่มครับผมนี่ ค่อนข้างลมครับวันนี้แต่ก็ยังได้ตัวอยู่ โอเคครับเดี๋ยวตามกันอีกสักแต้มนะครับว่าจะมีตัวให้ขึ้นให้ได้ยิงกันหรือเปล่าไป รับชมต่อเลยครับผมเอาแล้วไงท่านผู้ชมครับ เรียบร้อย นิ้วสั่นกันเลยทีเดียว <laughs> นี่ครับ หล่อซา12 เซนหล่อสนิ้วสั่นเลยครับผม <laughs> เพิ่งได้มาตัวเดียวเอง นี่ครับ หล่อซะแล้ว เกมจนได้ครับ นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> แดงเลยครับ เลือดด้วย นี่ครับ จบข่าวเลยทีนี้ รู้เรื่อง14รูเล็กยางเหลือง เจ็บจี๊ด สรุปแต้มวันนี้ครับผมได้1ตัวครับผมชะโด จะป๊อกก็ไม่ป๊อกจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ นี่ครับ1ตัว กับเจ้ามินิเหมือนเดิมครับผม กับไม้ลึกลับอีกแล้ว <laughs> วันนี้เกือบไม่รอดครับผม ไปคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ